วันนี้ใส่ดนตรีให้แม่ครัวนะครับจักสามสี่ก่อนให้ได้ฟ้อนน้อแม่อีฝนน้อ ให้ยืมเอิญเป็นแม่อีฝนเด้อมือนี้เด้อ เด้อแม่ครัวเด้อ อ้าวแม่อีฝนลูกป่านนี้แม่อีฝน วันนี้เจ้าภาพสดใส วันนี้เจ้าภาพสดใสดีอกดีใจใช่โยยได้ทำบุญให้นอแต่ว่าเป็นพันเป็นหมื่นข้าวน้ำคำปลาอาหารสุราน่ารื่นเงินแสนเงินหมื่นท่านบ่เคยเสียดาย ท่านหวังเอาบุญนี้ความว่าบุญชั่วเลวทั้งหลาย ไม่เสียได้ผู้คงหวังด้วยสร้างบารมี หวังได้ไปเกิดประเสริฐพ้นจากเวจีเจ้าภาพท่านนี้จึงได้ทำบุญทำทาน สาธุให้ได้ดังใจหวัง ทานยังให้ได้ดังใจอ่าน ด้วยเดชเหตุทำบุญทำทาน ตั้งที่ต้องการ ท่านปรารถนา ใจ เอ่ย เจ็บ บุญเอ๋ยพระมีเงินล้านบุญเอ๋ยละพระมีเงินล้านคนผ่านผ้าได้เงินหมื่นบุญบุญดืนสัตว์ท่าลาบลื่นผ้าขึ้นสู่สวรรค์ กลางคืนกลางวันจะมีไว้วันต่ออันตราย สำบายขอจงยันได้เกิดมีโลคา ความกิ่วความโกรธที่รถนานายันได้มีมาเพื่อให้เป็นกังวล ความจนหายไปเบิดแล้วความจนหายไปเบิดแล้วยาลืมแนวอันนี้เลยยาความเมตตาถือเอาแม่ป้าไปหน้าแม่นอย่าลืมจะสับอย่าตืมคนจนคนต่ำถ้าเฮามีคำดอกเด้อทานเนี่ย ครับขอบคุณครับ เป็นคนหูผู้ดีเด้อลูกหลานเด้อ โอ้ยอ่อนซ่อนหางเครื่องทั้งดุมเลยวะ จักหน่อยขอสิลงไปเต้นน้ำเจ้า ทำทานที่ได้เห็นทันตา นั่นคือพระ ทั้งหมดตินนาบาน เพราะแรงเงินบาทก็อาจสมที่ต้องการเทพไทยบันดาลท่านพร้อมกันโมทนา ศรัทธาหัวใจเต็มร้อยศรัทธาหัวใจเต็มร้อยท่านหน่อยก็ยังได้บุญใหญ่มือนี่แม้ศรัทธาเพิ่นได้มือนี่แม้ศรัทธาเพิ่นได้ท่านไว้ตั้งว่าแสนถ้าเว้าความแม่นได้บุญหลายกลัว ศรัทธาบ่กลัวเพิ่นใจกวงเพิ่นใจ กวง มือนี่ เจ้าภาพเจ้าศรัทธา เพิ่นใจกว้างใจขวง สร้างบุญสร้างกุศลจ้า จ้า สร้างบุญสร้างกุศลขึ้นมาจากพี่น้องมวลซืนโฮเซล บ่ลำราคา 80,000 90,000 ก็จ้างให้พี่น้องเบิ่งฟรีๆ จะจัดให้นะจ้า ตอนนี้ฟังลำก่อนเนาะ ทำทานที่ได้เห็นทันตา นั่นคือพระ ทั้งหมดตินนาบานเพราะแรงเงินบาทก็อาจสมที่ต้องการเทพไทยบันดาลท่านพร้อมกันโมทนา ศรัทธาหัวใจเต็มร้อยศรัทธาหัวใจเต็มร้อยท่านหน่อยก็ยังได้บุญใหญ่มือนี่แม้ศรัทธาเพิ่นได้มือนี่แม้ศรัทธาเพิ่นได้ท่านไว้ตั้งว่าแสนถ้าเว้าความแม่นได้บุญหลายกลัวศรัทธาบ่กลัวเพิ่นใจกวงเพิ่นใจ กวง ขอบคุณเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้ใจกวงใจกวง ขอให้ร่ำให้รวยค้ำให้คูณมีเงินแสนเข้าบ้านมีเงินล้านเข้าเฮือนสวนสวนเด้อ ใช่ โย ใช่ โย ใช่ โย เอาอีกจังหนึ่งก่อนเนาะ จังฟังผู้สาว พี่ฝันเห็นเจ้ามันนั้น พี่ฝันเห็นเจ้ามันนั้นก่อนเห็นตาหวานพี่เจอในฝัน ฝันว่าได้นอนนำกัน ฝันว่าได้นอนนำกัน อยู่กินหลายวันเธอฉัน พี่ฝันได้อยู่กับนางคนดี ฝันว่าได้เป็นสามี ฝันว่าได้เป็นสามี ได้เห็นของดีทุกอย่างแล้วนา ฝันอยู่ร่วมหอชายคา ฝันอยู่ร่วมหอชายคา กับแม่ขวัญตาเป็นปีมาก่อน แต่มาหลับนอนกับสาวทองแปล ข้อยฝันเห็นเจ้าเมื่อคืนนี่ เมียนเอาซะ อย่าเก่งว่ะ ฝันว่าได้ลูกผู้หญิง ฝันว่าได้ลูกผู้หญิง ชื่อว่าน้องคิงกับแม่ตาหวาน จนลูกเขาหวานนุ่มปาน จนลูกเขาหวานนุ่มปาน กับแม่ตาหวานเป็นปีมาก่อน แต่มาหลับนอนกับน้องตั้งนาน อีหลีตัว อยากให้ฝันเป็นอีหลี อยากให้ฝันเป็นอีหลี จะได้คนดีเหมือนดังในฝัน โชคร้ายหรือดีช่างมัน โชคร้ายหรือดีช่างมัน หากเป็นเหมือนฝันละสตางค์ไม่แตก ไม่ต้องออกแรงเสียเงินเสียทอง ไม่ต้องออกแรงเสียเงินเสียทอง ใช่ฝัน ใช่ฝันเห็นน้อง ใช่ฝัน ใช่ฝันเห็นน้อง จนเบิดสูนแนวแล้วละ เด้ออุ่น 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 พี่ฝันเห็นคุณจนเบิดทุกที่ ในหม่องแม่นทางกาย งามหลายอ้ายฝันเห็นสิ้น งามหลายอ้ายฝันเห็นสิ้น ของทางในเด้อเจ้าทุกตอนหวาว ทุกตอนลำตาอ่อนซ้อนสาโนแท้ๆ ในเรื่องมันเรื่องฝันแท้นะนี่นะคนไข้นะ เห็นนะไปคนไข้เด่นนะ เห็นนะไปคนไข้เด่นนะ เห็นไผมากก็บ่คือเห็นเจ้า เห็นไผมากก็บ่คือเห็นเจ้า ใช่ จักเว้าจักคำได้บ่ หรือว่ายืนรอผู้เป็นแฟนน้อง จงหันมามอง พี่ยนต์ด้วย พี่ยนต์ด้วย <laughs> พี่ยนต์มาสั่นวะ เจ้าเคยเห็นพี่ยนต์บ่ พี่ยนต์เลยนี่ จบรอบ ขอบคุณผู้ฟ้อนซอย อันดับต่อไป พี่น้องจะได้พบกับพระเอกประจำทีมงานของเฮา ผู้รูปหล่อที่สุดอยู่ในวงนี้ สวดสัว
พอสาวยกควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งตำตาปีบปีบ น้องอายุ60 70ก็น้องยังสวย
เอ้า โมมี่ว่าสันว่า คือได้ยินแต่เสียงสันอยู่ไสสโตคน อีหลายางมาบอกว่าบ่มีว่าสันมันอยู่ทางไหนล่ะทางนั้นก็บ่มีบ่หนู
ข่อยมาทางพี่ข่อยมาทางพี่ ข่อยมาทางพี่
เจ้ามาอย่าง
อ้าว กังว่าเทินพระเอกกังว่าข่อยก็มาอันตัว
คอยเสิร์ชพระเอกผมบ่ได้เสิร์ชเจ้า
พระเอกได้นี่พระเอกโตเป็นได้นี่พอท่านจะตายเตียงได้ไปได้มาได้
พระเอกจังได พระเอกสมบัติ
เต้าได้ พอท่านได้ตายพระเอกโตเป็น
โตเป็น
ครับ
โอ้ยพระเอกจังไดบ่คือไล่เอาบ่อยมันกับแก่แท้ลูก
โอ้ยดูถูกพระเอกโอ้ย โอ้ย
โอ้ย พระเอกกะใจงามกว่านี่ตัวเหลื่อมหยาบๆตัว
มันก็แม่นความเบาอยู่แหละเนาะวันนี้ผมก็บด
เห็นบอกปฐมบันเทิงศิลป์เขาออกมาพระเอก เหลื่อมหยาบ
โอ้ยอันนี้ก็ปฐมคือกันนั่นละ
ๆผมยังล่ะ
ปฐมมาเทิงแรก ปฐมคือกันเห็นบ่นี่เหลี่ยมน้ำน้ำนี่
โอ้
พระเอกเขาคนไหนนี่
โอ้ยผมลืมมือไอ
ปล่อยไปเขาเจ้าลื่นเด้อ
เหลี่ยมหยาบๆ
โอ้ยอย่าบายหัวที่หรอห่วยอย่าบายหัวที่
บ่ได้ใบหัวใบอันเหลี่ยมหยาบๆ
ก็อยู่หัวนี่ล่ะ จะบายไม่ได้ขาดหัวนี่
มือวาดคือบ่เห็นใส่
เอ้าหมู่บ้านก็มันอยู่ไกลเติบเนาะว่าเหตุคักมื้อนี้ดนมายามอีแม่แถวหนึ่งดึกคักๆสักวันค่อยว่า
บ่ แต่งตัวให้สมเกียรติโลดเนาะ
สมเกียรติในเจ้าภาพเฮาไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
ถูกต้อง
แป้งนี่บ่เข้าไผออกไผดอกเนาะแม่เนาะ
แม่นแล้ว
ผู้ใดท่าหลายผู้นั้นละงามหลายแป้งนี่
ถูกต้อง
ผู้ใดท่าน้อยผู้นั้นงามน้อย
แม่นแล้ว
ผู้ใดว่าท่านได้ท่ากับว่าท่านได้งามทั้งเวทีนี่
แม่นแล้ว
จังใดเขาก็งามกับผู้บางคนก็แล้วกันเลยมื้อนี้
อายอาย อาย
ครับ
ถ้าน้อยงามน้อย
ท่าน้อยงามน้อย
ถ้าหลายงามหลาย
ท่าหลายงามหลาย
เอาจังสีอาย
เอาจังได้
ให้ผมทานน้ำแน่
วิพุ่นตุ๊กตาหมาคุณแม่บุตรก็อยากแป้งอยู่รถตู้กับเครื่องสอบปุ๋ยคุณได้ชูมือชูมือแป้งขายออก
ผมมา หอดเด็กผมลื
โอ้ย
มท่า
ให้เป็นพระเอกน้ำหมูตะเคียเนี่ยเถอะเนาะมือได้ก็ได้
เอาท่ามาหลายๆนี่ผมเป็นท่ามาเพื่อมือน้องเพื่อนุ่งเพื่อมือเพื่อพวกบ่แม่น
เป็นแต่พระ หมอดอกเด้อผ้าท่ามาเพื่อตะของผู้เดียวเลยนี่
บอก
ห่วยสร้างเป็นเอา
โอ้ยนึกว่าท่ามาเพื่อผมให้ผมท่าน้ำเน่อยู่หันมันท่าแล้วบ่งามแหม
บ่ งามอยู่ใส่
มันงามอยู่นี่
โอ้ยยานจะกันลืนด้วยคนนะจังที่แหละจังว่าประเทศไทยบ่เจริญหันยานจะกันลืนโอ้ยนายชาตินี่
บ่แม่นผมย่านอายลืนเด้
ว่า
ผมว่าเป็นน้ำผมบ่ได้ท่าแป้งนี่บ่ขึ้นมาผู้สาวจังบ่กรีดผมว่า
โอ้ยมันโซ่ไฟหมานมันนอ
บั ดอายขึ้นมาผู้สาวกรีดโลด
โอ้ยคนโก้คนผู้งามก็มีพละ
เป็นน้ำแป้งบ่จักดอก
แม่นที่ไหน
มาให้ท่านน้ำเลือดทอง
อุ้ยเอาอีหลีไว้เพิ่นอุ้ยเอาอีหลีไว้เพิ่นนี่ ย่านก็เลือนอีหลีไว้เพิ่นนี่
เป็นได้แม่อีฝน
ใส่เบิ้งให้เบิ้งเนี่ย
คอยท่าแป้งแล้วเป็นได้เทบ่
โอ้ยโอ้ยเบิ้งเนี่ยโอ้ย ถ้าพ่อแลดก็งามพ่อแลดเดียว
เอาบ่ท้อเจ้าบ่
มันสิทอพระเอกเขายังเนาะทางเป็นไรเบิ่งได้แม่กำป้ายพุ่นก่อน แม่จะว่าข่อยงามบ่แล้ว นั่นนี่มือ โอ้ย จะเป็นหมูเจ้าตาเถิงเนาะ
เสียหมาเลยเรา
อุตสาธุเด้อ กันนี้แม่ว่าหมอแค่หนึ่งงามก็หมอลำผู้ชายให้แม่ข่อยอยู่ดีมีแห้งอีพ่อข่อยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกินข้าวแซ่บแซ่บถือเรียกดูดูด้วยแม่ดู คันผู้ใดพบมือนำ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 ไม่ไหวถือทุกงวดทุกงวดพุ่นละสา เอาขอเสียงปรบมือไม่แน่บัดเอ้า
ปาดปาดปาด
โอ้ยสาธุถืออีหลีแน่เด้อเทวดาฟ้าดินเอ้ยให้พ่อให้แม่ข่อยถืออีหลีแน่เด้อ คันบ่ถือหกโตก็ถือสามโตเข่งๆโลดคันถือแล้วก็จะลืมหมู่ตัวข่อยมายามอีกเด้อแม่เด้อที่มันกินข้าวแซ่บคักเลยแม่เด้อ
บัดเธอถึง20 บาทเดี๋ยวสิมาได้
ถือสามโตโลดคันบ่ถืออีหลีก็ได้ตบมือไว้นำๆนั่น ผู้ใดพบสิซ่าก็ถือเสียงห่างละเลขก็ได้
ผู้บ่ทันได้ตบล่ะ
บ่ถือดอกวิกนี่บ่ถือวิกนาพุ่น
ถือตราเนี่ยสัตว์ข่อยบ่ทันได้ตบ
จะถือเลข จะถือจังได๋น้อแนวร่ำเมื่อใดไปซื้อแต่หน้าซื้อแต่ให้มันให้อย่าง
เสียยังบัด อยู่ในใบคือตัวเชิญพระเอกมันเชิญแล้วสิไปเฮ็ดหยังบัดนี่ ไอ้อันกางเกงเนี่ยยืมในเรื่องอื่น สิใส่ไปเล่นสงกรานต์วะ
ทั้งพี่ก็ได้ ก็ยังปีบได้เนาะ มันแมนอยู่ได้เหรอคนแม่ก็ได้เป็นกระตักเจ้าว่าให้ได้เป็นตำรวจผู้ชายว่าให้ข่อยคือหยังกับตัว ปัดชุดไหมล่ำพวกนั้นชุดล่ำพวกนั้น 7,000 8,000เพิ่นก็ซื้อ ปัดจะซื้อให้ข่อยหยุมหยุมทิมอึโลด เอ้าใส่จังไดก็ได้ตัวแนวเฒ่าก็แห้งแล้วว่าท่าน เพิ่นว่าผู้เพิ่นซื้อให้เพิ่นบ่เฒ่าบ่แต่ว่าข่อยว่า
ซื้อให้จังได๋ก็เอา
ผู้ซื้อกับผู้ใส่ก็สิส่ำกันนั่นล่ะเนาะ
ซื้อจังได๋ก็เอา เป็นหยังเขาให้ เขาซื้อให้ ใครตัวเขาบ่
ของฟรีเอาโลดอ้าย ของฟรีเอาโลด อย่าติ มีเท่าใดใส่เบิดโลด มื้ออื่นใส่อีกชุดใหม่ครับ สาม
อันนี้ก็บ่ได้ซื้อนี่ อยู่กกโพธิ์ ดึงเอาโลดนี่ นี่ก็สามตัว 100 นี่
โอ้ย โอ้ย ไอ้มือนี่ ไวคัก โอ้ย
โอ้ย ไอ้น้องบายแน่
บายมันได้นี่
น้องบ่ได้บายจักเทื่อ
จะบายมันได้นี่ มันบ่ทันได้ตายเด้นี่ มีชีวิตอยู่เด้นี่ บายเขาดูๆ เจ้า บายเขาดูๆ บ่จักหม่องตายบ่เจ้าหั่น เฮ้ย บายดูๆ นี่ ยุบหนอพองหนอ มันก็อยู่นี่ นี่ล่ะก็เอิ้นบักพืชล้มลุก
บักพืชล้มลุก
เจ้าแน่ บายยามใดมีแต่ล้ม บ่ลุกจักเทื่อ บายยามใดก็มีแต่ล้ม ล้ม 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 บอกแล้วว่าบักยุบหนอพองหนอ บ่เห็นพองจักเทื่อ
โอ้ย พองแล้ว เจ้าไปบายยามมันนอน มันก็บ่พองเลย บาดเทื่อมันตื่นนอนขึ้นมาแล้ว โอ้ย ปาดโธ่ เนาะหมอ
บายได้ มันไกลฟักได้ มันไกลฟักได้
<laughs>
โอ้ย มันดื้อคักเนาะ
โอละนอ เอาละละว่าสาธุ สาธุละสาธุละ กุกุสันโธ โกนาคมโน กัสสโป โคตโม อาริยเมตไตโย ล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบัง พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ทั้งคุณแก้วสามประการ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบัง ให้ผู้ข้าลำม่วนในคืน โอ ละนอ นวลนวล แม่นว่าคุณนายคันตาสุเด้อข้าสิยอมือน้อมยอมือน้อมสู่ที่ก่อน กล่าวสาวอีนางนะ ดอกสิยอขึ้นใส่หัวคุณ พระพุทธสิยอขึ้นใส่เศียรคุณ พระธรรมสิยอขึ้นใส่เกล้า คุณพระสังฆเจ้ามาเข้าเรือนบางผู้ อาตั้งออกว่าเบิดคืน ผู้ก็ยืนเทิงป่าผู้คอยแนมนำปอง กับนั่นเด้อกับเจ้าสนนี้ เจ้าผู้เหนือหัวพ่อแม่ขอให้มาซอยปองปองเข้าสู่ทางขุดนาคน้ำใต้แผ่นธรณี ขุดนาคน้ำใต้แผ่นธรณี ขอให้นำมาปลุกซอยปองนำปองบาด นั่นเด้อบาดนางโยนางโยน นางย้อนผู้ใหญ่ก่อนให้แตกปืนให้มาดังเวินเวินให้คนยองทั่วแดนคง เขตแค่ไหนมาจอยมาสู้ให้มาดูมาเนี่ยปัญหาลำหรือฟ้อน ก่อนลำข้าให้ได้หิมาประนำแกงก่อน ลำข้าให้ได้หิมาประนำแกง บาดยกแข้งยกกายออกแต่งมาปาปานแก้วในวันนี้ ในมื้อนี้ให้ลำม่วนเกินเขาใน มื้อนี้ให้ลำม่วนเกินเขาแม่นบักได้หิมาเทียมอยากให้มันลำได้ คุณทั้งหลายให้มาปกมาป้องตะคุณออปอง คุณทั้งสองคือพ่อแม่ผู้ข้าตนเจ้าลำแยงตา ทูเด้อผู้ข้าลำตลอดแจ้ง เสียงทองเสียงใจว่าอันใดบ่มีขายขาดลงเป็นบัด หมอนั่นนอหมอ นั่นนอหมอผู้ใจมาลำสู่ ลำสู่ให้ยืนตายเจดีย์ให้คนเฮตึงตึง ตึงตึงให้คนเฮตึงตึง ทองแป้นนอเก่งหลาย หยุด เอาคือบ่ในส่ง ใส่ส่งใน
ใส่อยู่
ใส่จะได้สิย่านแท้
ยางมันตาย ยางมันนั่น ยางมันนั่น
5 บาท แค่ข้างมาบ่ เงินใบหยังใบหยังเมียก็บ่ให้มาบ่ โอ้ย 5 บาท เงินแค่ข้าง บาทหนึ่งก็เอา 2 บาทก็เอา น่าสิให้อีนางน้อยพุ้นเด้ แล้วมันงัวอันโคนมมันเจ้าคอกมาให้หมอลำบาทเดียว เงิดหลาย โอ้